สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงาน ในหน่วยการเรียนรู้นี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ เรื่องแรกคือการสร้างประโยชน์ เรื่องที่ 2 สิทธิและการคุ้มครองผลงาน เรื่องที่ 3 การนำเสนอผลงาน ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะเมื่อเรียนจบบทแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆ อาทิ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี เพื่อสร้างและพัฒนาผลงาน สามารถต่อยอดได้ เราลองมาดูความหมายของคำว่านวัตกรรม นวัตกรรมหรือคำว่า innovation ความหมายคือการสร้างหรือว่าพัฒนาผลงานชนิดต่างๆ ทั้งที่เป็นชิ้นงาน นะคะ อาจจะต่อยอดมาจากผลงานเดิม อาจจะเป็นสิ่งที่ทำขึ้นใหม่ หรือว่าแปลกออกไปจากเดิมก็ได้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่านวัตกรรม หรือว่าผลิตภัณฑ์นั่นเอง ที่จากในคลิป นะคะ อันนี้ก็คือนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเก็บ ของเหลว เก็บน้ำนะคะ ก็คือกระบอกที่มันสามารถยืดหดได้ คุณสมบัติเด่นก็คือใส่ ของเหลวในปริมาณที่ต่างกันตามการใช้งานได้นั่นเอง ถัดมา ในเรื่องของการ แก้ปัญหา นะคะ ในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ ความรู้ประยุกต์ จากศาสตร์ต่างๆ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าเราสามารถนำเอาสิ่งเหล่านี้ความรู้ทั้งหมดที่เรามีอยู่นำมาแก้ไขปัญหา โดยการจัดทำเป็นโครงงาน ถ้าเราอยู่ในโรงเรียนในระบบโรงเรียนใช่ไหม เราก็ใช้โครงงานเป็นตัวแก้ปัญหา อย่างตอนนี้โรงเรียนเราจัดทำโครงงาน One Class One Project นะคะ เราก็หาวิธีการเพื่อที่จะแก้ปัญหาโดยการนำเอาความรู้ทักษะในการออกแบบเชิงวิศวกรรม เพื่อมาแก้ไขปัญหา แล้วให้ได้มาซึ่งการสร้างประโยชน์จากสิ่งที่เราแก้ปัญหา นะคะ นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วย ภาพประกอบนี้ก็คือ เครื่องจักสานที่ทำมาจากผักตบชวา นะคะทำมาจาก เขาเรียกอะไรต้นกก นะหรือว่าธูปฤาษี ที่เราเห็นเป็นปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะก็คือยิ่งมันเจริญเติบโตเร็วขยายพันธุ์เร็วนะคะมันก็จะสร้างมลภาวะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน ดังนั้นก็เลยมีชุมชนหรือว่ามีคนที่เขามองเห็นประโยชน์ของสิ่งพวกนี้นะคะนอกจากเป็นวัชพืชที่มันไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเอาวัชพืชพวกนี้มาทำประโยชน์แล้วก็ เป็นผลงาน นะคะหารายได้จากสิ่งที่มันไร้ค่าไร้ประโยชน์จากตรงนี้ โดยที่ทำไมคะ นำเอาโครงงานหรือทักษะมาใช้เพื่อการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะคะ ถัดมา ในเรื่องของการสร้างประโยชน์นะคะมันจะมีอยู่ทั้งหมด3คำที่มาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของ benefit ก็แปลว่าประโยชน์นะคะมูลค่า value และคุณค่าตัวเดียวกันนะคะคำว่า value เพราะฉะนั้น3คำนี้มีความหมายว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูต่อเรียนเห็นภาพไหมคะอันนี้ก็คือประโยชน์จากการพักผ่อนนอนหลับประโยชน์จากการได้รับกลิ่นอโรมาที่ ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะนี่คือประโยชน์ยกตัวอย่างสั้นๆมาให้ดูนะคะเรามาดูในหน้าถัดไป ครูจะขยายความนะคะคำว่าประโยชน์หรือว่า benefit สิ่งนี้หมายถึงนะคะสิ่งที่มีผลเนี่ยใช้ได้ดีกับสิ่งที่เราคิดมุ่งหมายเอาไว้ ผลที่ได้ตามต้องการสิ่งที่เป็นผลดีในทางบวก เช่นอะไรบ้างนะคะลองดูประโยชน์ของการออกกำลังกาย เห็นไหม บนลู่วิ่งเขาก็วิ่งไป นะคะประโยชน์ของการศึกษาประโยชน์ของการคมนาคม ทีนี้ลองมาดูทีละอย่าง benefit ของการออกกำลังกายหรือว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายก็คือทำไมคะทำให้เรารู้สึกแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะเมื่อออกกำลังกายเป็นประจำ ประโยชน์ของการศึกษา ถ้าเราได้รับการศึกษาที่เพียงพอได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็จะทำให้เรานั้นมีความรู้สามารถนำทักษะนำความรู้ที่ได้นี้นะคะไปประกอบสัมมาชีพได้ นะคะเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวได้ ประโยชน์ของการคมนาคม อย่างที่ครูเคยสอนว่าประโยชน์การคมนาคมนั้นคือการสร้างความสะดวกสบาย ให้กับ สิ่งมีชีวิตให้กับมนุษย์ ให้กับสัตว์ นะคะไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมทางอากาศนะคะการคมนาคมทาง ทางเรือทางน้ำหรือว่าอาจจะเป็นการขนส่งทางบกนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นประโยชน์ของการคมนาคมที่ทำให้เราสะดวกสบายในการเดินทางทำให้การจัดส่งหรือขนส่งนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการคมนาคมมีมากมายอยู่ ในปัจจุบันของเรานะคะ ถัดมาค่ะเราลองมาดูนะคะในเรื่องของมูลค่านะคะการสร้างประโยชน์อีกหนึ่งตัวในเรื่องของมูลค่าหรือ value มูลค่าหมายถึงค่าของสิ่งของหรือว่าราคาของสิ่งของนั้นๆที่เราจับต้องได้ นะคะเช่น ครูอยากจะบริจาคเงินนะคะเพื่อสาธารณประโยชน์สัก 10,000 บาทเห็นไหมเป็นตัวเงินเป็นตัวเลขขึ้นมานะคะหรือว่ามูลค่าของผลิตภัณฑ์ หรือว่า อสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มีมูลค่า ต่างกัน อย่างนี้ยกตัวอย่างมาว่ามูลค่าของรถยนต์โบราณคันหนึ่ง สูงถึง 20 ล้านบาท เห็นไหมมีมูลค่าสูงเพราะฉะนั้นมูลค่ามันก็จะตีความได้ว่า เป็นตัวเลขเป็นจำนวนเงิน ที่มีทั้งราคามากราคาน้อยต่างกันไป นะคะ ถัดมา การสร้างประโยชน์อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของคุณค่านะคะหรือ value เหมือนกันความหมายของมันก็คือสิ่งที่มันมีประโยชน์ หรือว่ามีมูลค่าสูงอาจจะประเมินราคาไม่ได้ หรือประเมินราคาได้ ก็ได้แล้วแต่บริบทแล้วแต่สถานการณ์เช่น มีที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ที่ไม่สามารถประเมินราคาได้นะคะที่ดินใจกลางกรุงเทพมหานครที่มีราคาสูงมากแบบนี้นะคะหรือว่าเพชรพลอยในสมัยก่อนที่ตกทอดมาหลายๆรุ่นซึ่งมีราคาสูงประเมินราคาไม่ได้ นะคะเพราะว่าอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจหรือของบางอย่างที่ ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไร มากแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ นะคะเช่น คุณพ่อให้มา คุณปู่ของคุณปู่ให้มาแบบนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการประเมินราคาไม่ได้มีคุณค่าสูงสำหรับตัวเรานั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เมื่อเรานำสามคำเมื่อสักครู่มาใช้นะคะหรือว่ามารวมกัน นะคะคำว่าประโยชน์คำว่ามูลค่าคำว่าคุณค่ามันก็จะมีความหมายที่มันสนับสนุนซึ่งกันและกัน ก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดผลดีมีคุณค่าหรือมีผลใช้ได้ดีตามความมุ่งหมายนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีผลในทางอะไรคะ positive หรือว่าในทางบวกนั่นเอง ถัดมา การสร้างประโยชน์จากผลงาน ในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในโลกของเราเนี่ย ล้วนแล้วแต่เกิดจากการประยุกต์ใช้ความรู้ที่มีอยู่นั่นเองนะคะนำมาผลิตนำมาสร้าง นำมา ใช้ความรู้ในทางที่ทำไมคะเพิ่มมูลค่าให้กับผลงาน อย่างนี้ในคลิปนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าการคิดค้น ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการหรือว่าอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องใช้ เวลานะคะในการที่จะ คิดหรือพัฒนาสิ่งนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นแนวทางในการสร้างประโยชน์นะคะครูนำเสนอไว้2แนวทางก็คือการเพิ่มมูลค่าและการสร้างมูลค่า ทีนี้เราลองมาดูนะ เรื่องของการสร้างมูลค่ากับการเพิ่มมูลค่ามีความหมายอย่างไร นะ2ตัวนะคะ การเพิ่มมูลค่าตัวแรกนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยการขายสินค้า หรือบริการ นะคะราคาสินค้ากับบริการที่เรามาพบหรือว่าเราเห็นเนี่ยเขาจะมักจะอ้างอิงมาจากความเป็นจริง ซึ่งสิ่งที่ได้ตรงนี้ ราคาที่มันออกมาเนี่ยมันมาจากต้นทุนวัตถุดิบ บวกกับค่าแรง บวกกำไรที่ต้องการ สุดท้ายได้ออกมาเป็นผลลัพธ์ก็คือราคาขาย อย่างเช่นเนี่ยตัวอย่าง เค้กกล้วยหอมเห็นไหมคะก่อนจะมาเป็น เค้กกล้วยหอมเนี่ยมันวัตถุดิบมันคืออะไร คือกล้วยนะคะกล้วยหอม กล้วยหอมในที่นี้ก็คือกล้วยหอมที่ งอมแล้วยิ่งงอมยิ่ง ผิวเปลือกมันสีเข้มขึ้นเนี่ย ยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นกล้วยที่ผ่านการ สุกงอมมาจนมากแล้วเนี่ยนำมาแปรรูปนะคะเป็นวัตถุดิบนี่แหละนำมาแปรรูปผ่านกระบวนการการผสมผ่านกระบวนการการ อบการนึ่งสุดท้ายได้ออกมาเป็นอะไรคะ เค้กกล้วยหอม เพราะฉะนั้นเค้กกล้วยหอมจริงๆแล้วเนี่ย ราคาไม่สูง นะคะแต่ว่าที่ตั้งราคาค่อนข้างสูงอย่าง10 บาทต่อชิ้น15 บาทต่อชิ้นเนี่ยเขาก็บวกเข้าไปสิคะต้นทุนวัตถุดิบ บวกค่าแรง บวกค่าแก๊สนะคะบวกค่าไฟฟ้าในการใช้อบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอบมีการนึ่งนะคะเพราะว่า สิ่งพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลา เขาก็คิดบวกค่าแรงไปแล้วก็กำไรอีกนิดหน่อยนะคะพอที่ผู้บริโภคสามารถที่จะจับต้องหรือว่าซื้อได้ในราคาที่ไม่เกินตัวที่ไม่แพงมากนักนะคะ อย่างสลัดโลก็เช่นกัน นะคะมาจากผักธรรมดาเนี่ยเราไปซื้อที่ตลาดมาอยู่ที่ว่าราคาตลาดณวันนั้นหรือว่าณตอนนั้นน่ะมากน้อยเพียงใดนะคะแพงหรือเปล่านะคะเขาก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปเป็นสลัดโลแล้วขายตามราคาขายตามต้นทุนวัตถุดิบค่าแรง กำไรได้นะคะกุ้งก็เช่นกัน นะคะ การเลี้ยงกุ้งใน หนึ่งบ่อเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือน 4 เดือนไม่แน่ใจนะคะ ระหว่างที่เลี้ยงเนี่ยก็ต้องมี การดูแลมีอาหาร มีพันธุ์กุ้งนะคะพันธุ์ลูกกุ้งนี่แหละที่ซื้อมาใส่บ่อ เปลี่ยนน้ำ ให้อาหารกี่มื้อวันหนึ่งกี่มื้อนะคะดูแลอย่างดีเนี่ยจนสุดท้ายมาเหมาบ่อไปนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อค้าคนกลางก็มาเหมาบ่อแล้วก็ นำไป ขายปลีกอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของวัตถุดิบต้นทุนค่าแรงที่บวกแล้วตั้งเป็นราคาขายได้นะคะ ถัดมาค่ะ การเพิ่มมูลค่าอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำให้สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำกำไรได้แล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับธุรกิจ วิธีที่ง่ายที่สุดเลย นะคะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือการทำให้บรรจุภัณฑ์นั้นน่ะมันดูดีขึ้นบรรจุภัณฑ์นี่คือแพ็กเกจ ต้องทำให้มันดูดีมีสีสัน ทำให้มันดูแบบ ให้มันน่าหยิบน่าซื้อน่าจับน่าหา นะคะ สินค้าข้างในอาจจะแค่ธรรมดาแต่เมื่อเจอแพ็กเกจเจอ บรรจุภัณฑ์ที่ดูหรูหราหน่อยนะคะของข้างในก็จะดูมีราคาขึ้นมาในทันทีเป็นของที่ดูแพง ขึ้นเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ คือในฐานะผู้ประกอบการเนี่ย เจ้าของธุรกิจเนี่ยเราก็จะได้กำไรมากขึ้นในปัจจุบันเนาะสังเกตได้ว่าผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาได้ตามกำลังของตัวเอง นะคะแล้วก็ประกอบกับ ในปัจจุบันเนี่ย ยิ่ง สินค้าหรือบริการที่ ดูดีเหมาะกับการถ่ายภาพลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้บริโภคได้ง่ายที่สุดนะคะพร้อมจะเสียเงินเสมอ อย่างคาเฟ่ อย่าง ท้องนาที่ไปทำเป็นคาเฟ่หรูๆดู ดีดูน่ารักอะไรพวกนี้นะคะก็จะดึงดูดผู้บริโภคได้ดี ก็จะทำเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็จะมี ภาพลงโซเชียลนะคะแล้วก็เป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยนะคะ ได้ไปตรงนี้นะคะพอคนเห็นลงโซเชียลปุ๊บเป็นไงคะอยากไปบ้าง ดูดีจังเลยสถานที่ดูดีมันก็กลายเป็นโฆษณาไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ได้กำไร นะคะได้กำไรจากการที่ เราไปท่องเที่ยวหรือว่าเราไปเยี่ยมเยือนนั่นแหละนะคะ ไปเช็คอิน ถัดมาค่ะ ในส่วนของการสร้างมูลค่า ในส่วนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ จากของเดิมให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือว่าผลิตภัณฑ์เดิมไม่แหละ แต่สามารถที่จะพัฒนาให้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้ นะคะเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ ชิ้นใหม่จากผลิตภัณฑ์ชิ้นเดิม หรือว่าจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ นะคะโดยการอาศัยการวิจัยการพัฒนาปรับปรุงนะตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ปรับปรุงโลโก้ ปรับปรุงแบรนด์ ปรับปรุงเครื่องหมายการค้า การปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ นะคะ การสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ใหม่ๆ นะคะ เปลี่ยนสี หรือว่าจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะเพื่อ ทางเลือกให้กับเป็นทางเลือกนะคะ ให้กับผู้บริโภค เฉพาะกลุ่ม หรือว่าผลงานที่มันเน้นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดู ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่า one ตำบล one product OTOP นั่นเอง นะคะ เช่นข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลา ร้องไห้ จาก 5 จังหวัดนะคะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่า อดีตทุ่งกุลาร้องไห้นะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ในจังหวัดไหน เป็น พื้นที่ทุรกันดารที่ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นะแห้งแล้ง นะทั้งที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะแต่ไม่สามารถปลูกพืช แล้วให้มันเจริญงอกงามเติบโตเก็บผลผลิตได้ นะคะก็เลยทำไมคะ มี โครงการ นะไปจัดทำนะคะทุ่งกุลาร้องไห้ไปปรับปรุงดินไปดูแลสิ่งแวดล้อมให้นะคะจนทุกวันนี้ปัจจุบันนะคะทุ่งกุลาร้องไห้เป็นแค่อดีตไปแล้วที่แห้งแล้งในปัจจุบันนี้ปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งามโดยเฉพาะปลูกข้าวนะคะ ก็ได้เป็นผลผลิต ของ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะคะคน อย่างเราเนี่ยอยู่ภาคกลางนะคะเราได้รับประทานอาหารหรือข้าวนะคะเราได้ทานข้าวจากของต่างจังหวัด นะแล้ว ข้าวที่ถูกผลิตมาจากแถบอีสานนะคะจะเป็นข้าวที่ ดีมีคุณภาพนะคะภาคกลางเองก็มีคุณภาพนะคะแต่ ถ้าลองได้ทานข้าวทางภาคอีสานเนี่ยหอมแล้วก็อร่อย นะคะลองถ้ามีโอกาสนะคะลองดูจาก ข้าวมะลิหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ลองดูเนาะ นะคะ หรือจะเป็นส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท เห็นไหมเขาก็สามารถที่จะพัฒนา ส้มโอขาวแตงกวาของชัยนาทนะคะผลิตขึ้นมาแล้วทำไมคะ ชูเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดแล้วก็ของอำเภอตัวเองได้นะคะก็สามารถที่จะทำกำไรแล้วก็ ดึงดูดผู้บริโภคให้เข้ามาซื้อเข้ามาจัด ไปเป็นของฝากไปเป็นของ กำนัลได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาลายผ้าทอท้องถิ่นนะคะในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละชุมชนเขาก็จะมี ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนนะคะเขาก็จะผลิตผ้าออกมาแล้วก็สามารถที่เอาผ้าเนี่ยไป สร้างผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกไม่ว่าจะเป็น ผ้าถุง เป็นเสื้อตัดเป็นเสื้อตัดเป็นกระโปรงหรือว่านำไปทำเป็น กระเป๋าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น สินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ในทุกท้องที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีทุกที่นะคะ ถ้าผ่านไปก็ผ่านไปเที่ยวจังหวัดไหนก็แล้วแต่ลองมองหาดูเนาะ จะมีเครื่องหมายบอกอยู่ว่าเป็นสินค้าโอท็อปอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาในเรื่องของการสร้างมูลค่าอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือในเรื่องของ การขยายตลาดหรือว่าการหากลุ่มเป้าหมายใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่การตลาดหรือว่ากลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเป้าหมายเฉพาะ นะเฉพาะในที่นี้คือกลุ่มเด็ก นะกลุ่ม วัยรุ่น วัยเรียนนะคะกลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มสูงวัยหรือว่ากลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้ชาย นะคะตรงนี้ก็ทำไมคะมีการคาดการณ์แล้วก็ ต้องบริหารความเสี่ยงในล่วงหน้าทุกๆครั้ง ก่อนที่จะทำการขยายตลาดครูเคยสอนไปแล้วว่าการขยายตลาดนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ สิ่งใดก็แล้วแต่หนึ่งเราจะต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายคำนึงถึงผู้บริโภคสิ่งที่เราจะได้ข้อมูลกลับมาคือเราต้องทำการรีเสิร์ชหรือว่าทำการวิจัย โดยการใช้แบบสอบถาม นะคะในการที่จะสอบถาม ความต้องการของผู้บริโภค เช่นเราต้องการผลิตภัณฑ์สร้างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเป้าหมายของ วัยเด็ก เพศเช่น เราจะผลิตนมอัดเม็ด นะคะรส เปรี้ยวที่มีวิตามินซีเข้าไปด้วยแบบนี้นะคะเราจะต้องสำรวจตลาดก่อนว่า มีความผู้บริโภคเนี่ยในกลุ่มเด็กเนี่ยมีความต้องการมากน้อยเพียงใดปกติแล้วถ้าเราไปทำกับเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผู้ที่ตอบแบบสอบถามก็จะคือผู้ปกครองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายในที่เป็นเด็กเนี่ย เราก็จะต้องไปหาข้อมูลหรือว่าไปเก็บข้อมูลจาก คนที่เป็นผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตายาย แบบนี้นะคะแล้วก็มาทำการขยายตลาดเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเนี่ยได้ข้อมูลแล้วเราก็มาขยายตลาด ซึ่งก็ต้องอาศัยข้อมูลอยู่เหมือนกันเราก็ข้อมูลที่เราไปเก็บมานี่แหละ มาทำการวิเคราะห์ นะคะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ย เป็นไปในทิศทางใด นะคะ สมควรที่เราจะ ทำไมคะ ผลิตสินค้าเพื่อกลุ่มเป้าหมายนี้หรือไม่ นะคะแล้วก็วิจัยผลิตภัณฑ์ไปเลยเพราะว่า ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะต้องผลิต สินค้าบริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยที่อยากจะผลิตเนี่ยให้มันตรงกับความต้องการของผู้บริโภคให้มากที่สุด นะคะยิ่งตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากเท่าใด กำไรหรือว่า มูลค่าที่จะได้รับ กลับมาเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น เนาะ ถัดมาค่ะลองมาดูตัวอย่าง สินค้าและบริการ ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการที่ของกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม นะคะเช่นเกมประเภทต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเกมเยอะแยะมากมาย สะเทือนปัญญา ให้ความรู้หรือเล่นเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว นะคะแล้วก็แบ่งเป็น หลากหลายกลุ่มหลากหลายเป้าหมายนะคะเกมเด็กเกมวัยรุ่นเกมผู้ใหญ่ มีหมดนะคะ การพัฒนาการในด้านของ เกมพวกนี้ นะคะครูเห็นพวกเรามาหลายรุ่นแล้วนะคะในเรื่องของการเล่นเกมเกมก็จะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆจากอดีตเป็นเกมที่เหมือนกับจะไม่เกิดประโยชน์แต่ปัจจุบันยังไงคะ เป็นเกมที่สามารถที่จะ สร้างเป็นกีฬา e-sport ได้ นะคะแล้วก็ สามารถที่จะใช้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี นะคะมาสร้างสรรค์เกมมาพัฒนาเกมต่อไปในอนาคตได้แบบนี้นะคะถ้าใครมุ่งไปทางนี้ก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็พัฒนาผลิตเกมกันไป เริ่มจากเล่นเองก่อนนี่แหละแล้วค่อยพัฒนาเป็นผู้เขียนเกมให้ผู้อื่นได้เล่นด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านการบริการแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือว่าเชิงอนุรักษ์นะคะซึ่ง การบริการด้านนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการบริการ นะคะการบริการสถานที่ นะคะเข้าไปมาในสถานที่ของเราแล้วเนี่ยเราควรที่จะ ดูแลอย่างไร นะคะเพื่อให้ผู้บริโภคหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาพึงพอใจในการให้บริการของเราแล้วกลับมาใช้บริการเราอีก นะคะผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ อดีตนะคะก็จะมีแต่ของเด็ก แล้วก็เริ่มมีนักธุรกิจที่เขามองเห็นว่าเห็นช่องทางว่า เราน่าจะได้กำไร เราน่าจะได้ มูลค่า จาก ผ้าอ้อมที่เราทำให้ผู้ใหญ่นี่แหละนะก็เลยมีบริษัทหรือว่า นักธุรกิจที่มองเห็นหรือเล็งเห็นถึงความต้องการของผู้ใหญ่ตรงนี้นะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ผ้าอ้อมเนี่ย ราคา มันมีหลายยี่ห้อเพราะฉะนั้นราคามันก็จะแบบลดหลั่นกันไปนะคะตามวัสดุหรือว่าตาม ทรัพยากรที่ใช้นะคะตรงนี้ก็คือสามารถสร้าง มูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ตัวเองได้ ดังนั้นนะคะ ในการผลิตสินค้าหรือว่าบริการใดๆสักอย่างหนึ่งนะคะเราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลัก นะคะ เราจะต้องให้ความสำคัญกับส่วนนี้ให้มาก แล้วก็คำว่าการบริการนะคะการบริการก็คือเมื่อผู้ บริโภคนะคะ ซื้อหรือว่า ชอบในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลผู้บริโภค ให้ดีที่สุดเปรียบเสมือนลูกค้าเป็นพระเจ้านะคะในบางกรณี ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นการบริการหลังการขาย นั้นจะต้อง ทำให้ดีที่สุด นะคะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้เปลี่ยนได้หรือว่า ดูแลค่ะเป็นเรื่องของการบริการดูแลให้การจัดการให้กับผู้บริโภคนะคะมีศูนย์ร้องเรียน หรือว่าสามารถเคลมได้ในสินค้าที่ บกพร่องนะคะสินค้าที่ไม่ตรงปกแบบนี้นะคะฉะนั้น ในเชิงของผู้ประกอบการนะคะเราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงส่วน ที่เป็นความต้องการผู้บริโภคให้มากที่สุดนะคะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะนักเรียนก็จะได้รับในความรู้ในเรื่องของ การสร้างประโยชน์ นะคะมูลค่าแล้วก็คุณค่าในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการนะคะในหน่วยการเรียนรู้หน้า เราค่อยพูดคุยกันในส่วนที่เป็น ลิขสิทธิ์ หรือในส่วนที่เป็น ผลงานนะคะ แล้วเจอกันใน บทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ